สวัสดีนะครับชาวราศีมังกรนะครับต้อนรับสู่ไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับ เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับชาวราศีมังกรเป็นดวงรายเดือนนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ The High Priestess นะครับช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์และมีเซนส์ค่อนข้างรุนแรงมากสำหรับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะครับค่อนข้างจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะสำหรับชาวราศีมังกรแล้วโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยคือคนจะ เดือนนี้ค่อนข้างจะดึงดูดนะเพราะเป็นเดือนที่เรียกว่าดีเลยสำหรับท่านชาวราศีมังกรนะครับโดดเด่นในเรื่องของการดึงดูดเสน่ห์ความมีเสน่ห์และเขาเรียกว่า เมตตามหานิยมทำอะไรก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไปฉลุยไปฉิว แต่อย่างหนึ่งต้องระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยเพราะ The High Priestess นะครับเป็นไพ่ของผู้หญิงและค่อนข้างจะมีอารมณ์อ่อนไหวนะครับมีความสับสนในตัวเองมีความไม่แน่ไม่นอนมีทั้งขาวทั้งดำนะครับเพราะฉะนั้นพยายาม balance พลังงานตรงนี้ให้ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมส่วนสำหรับผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามาลุมล้อมหรือจะมีเสน่ห์นะครับดึงดูดคนเยอะแล้วก็ ต้องระมัดระวังในกรณีที่คนเป็นแฟนกันต้องระวังรักซ้อนรักสามเศร้าหรือรักแทรกหรือจะมีคนแทรกเข้ามานะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะครับเพราะว่าเดือนนี้สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงาม ลักษณะความงามขายของที่เกี่ยวกับผู้หญิงผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นผู้หญิงเสื้อผ้าหน้าผมหรือบันเทิงค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับผมต่อไปครับความคิดของท่าน กำลังหาช่องทางลู่ทางชาวราศีมังกรอะไรเพิ่มขึ้นที่ให้ได้เงินนะครับส่งเสริมเรื่องการเงินมากนะครับเหมือนว่าหาลู่ทางเกี่ยวกับเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีมังกรอีก1เที่ยวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับจะได้เงินเสริมหรือจะได้เงินเพิ่มเนี่ยเมื่อท่านลงมือทำแล้วท่านก็จะได้ค่อนข้างจะได้อะไรที่ออกมานะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษาใบนี้หมายถึงว่าจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษานะครับชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับแน่นอนนะครับผมพอมาดูเรื่องการเงินโดยตรงของชาวราศีมังกรแล้วขึ้นไพ่ Page of Wands นะครับหลายๆเรื่องที่ท่านกำลังบุกเบิกอยู่ก็จะได้รับผลตอบแทนค่อนข้างจะน่าพอใจนะแต่อาจจะยังไม่ได้ถึงที่สุดนะครับอาจจะได้แบบมานิดๆหน่อยๆซึ่งเป็นงานที่ท่านเริ่มบุกเบิกไว้เพราะฉะนั้นมีความประสบความสำเร็จแน่นอนใครที่รอการทำงานอาจจะได้เป็นงานเสริมทำรองานใหญ่คือได้งานแบบใครที่รองานหรือใครที่ตกงานอาจจะได้งานที่เรียกว่าค่าเวลาเรียกว่าเป็นจ็อบเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนใครที่ทำงานแล้วลองหาพาร์ทไทม์เสริมทำดูแล้วลองหางานแบบนิดๆหน่อยๆขายออนไลน์หรือขายอะไรก็ได้ที่มันพอได้ค่าขนมค่าแบบค่าน้ำค่าไฟเข้าบ้านอะไรแบบนี้ชาวราศีมังกรก็มีลู่ทางตรงนี้เหมือนกันอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น Page of Wands ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมารับ High Priestess ในช่วงนี้ทำอะไรก็ค่อนข้างจะเป็นเงินเป็นทองค่อนข้างจะบุกเบิกอะไรได้อย่างดีได้อย่างสมบูรณ์สำหรับชาวราศีมังกรนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ไพ่ต่อไปไพ่สังคมเครือญาตินะครับขึ้น Queen of Pentacles ครับไพ่ใบนี้โดดเด่นในเรื่องของวงสังคมหรือ เพื่อนฝูงนะครับจะมีการติดต่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่อนข้างจะเป็นไปด้วยดีใครจะร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมธุรกิจกับ เพื่อนฝูงหรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะมีผู้หญิงอายุเยอะกว่านะครับจะมีผู้หญิงอายุเยอะกว่าหรือมี ทุนหนากว่ามาร่วมทุนกับท่านแล้วเห็นเล็งเห็นไอเดียของชาวราศีมังกรว่าเอ้ยอันนี้ work อันนี้ดีเพราะฉะนั้นลงทุนได้หรือจะให้เงินมาทำทุน บางท่านนะครับอันนี้ต้องย้ำว่าบางรายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับใครที่ทำงานกับญาติเพื่อนญาตินะครับหรือเพื่อนฝูงก็จะเป็นลักษณะที่ดีนะครับผม
ข้อเบอร์โทรวิทุก้า
ประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องพันธุนะครับ
อย่าง เอาเหรอ วิทุก้าอย่างหัวทุกไม่
ขึ้น Ten of Pentacles นะครับ ใครจะซื้อบ้านหรือใครจะขายบ้านก็มีโอกาสได้ที่ดินหรือได้ทรัพย์สินที่เป็นที่ดินใหญ่ๆนะครับ
โอ้ที่เรา
หรือใครทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับคอนโด ยุคนี้จะบอกว่าโควิด
ต้องแนะนำว่า
ขายอะไรไม่ได้เลย
ว่า
แต่อย่างน้อย
มาไปอ้ายของเรา
เห็นไหมส่วนกระแสเลยนะครับ10เหรียญท่านจะมีโอกาสได้ซื้อบ้านนะครับได้ซื้อที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์แล้ว เป็นอะไรที่ใหญ่นะครับสำหรับท่านมากหรือบางคนค่อนข้างจะ ทำงานเกี่ยวกับสายนี้อสังหาริมทรัพย์ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจขนาดใหญ่หรือธุรกิจที่บ้านก็จะได้รับความสำเร็จได้รับออเดอร์ได้รับอะไรดีๆเยอะมากชาวราศีมังกรเพราะฉะนั้นรับไว้นะครับรับโชคการเงินที่จะเข้ามาได้นะครับ ไพ่ปุตตะขึ้นเป็นไพ่เดทครับสุขภาพของบุตรหลานของชาวราศีมังกรนี่สำคัญมากนะครับหรือสุขภาพของตัว ชาวราศีมังกรเองก็สำคัญเพราะฉะนั้นอย่าเจ็บป่วยเพราะเดี๋ยวจะมีโอกาสนะเฮางานหนักกันเข้าไปก็เจ็บป่วยเพราะฉะนั้นแบ่งเวลามาดูแลตัวเองออกกำลังกายบ้างนะครับสำหรับความสัมพันธ์ของความรักบางคนจบเรื่องความรักไปแล้วนะครับจบไปอันนี้ chapter นี้มันหมายถึงการสิ้นสุดหรือสิ้นสุดเรื่องแย่ๆสิ้นสุดการรอคอยสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับชาวราศีมังกรนะครับ เปลี่ยนไปเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวอันนี้ไพ่เดทขึ้นมาบอกท่านเลยนะ ว่าท่านจะจบกับสิ่งเก่าๆจบกับเรื่องเก่าๆหรือมีข่าวคราวจากคนเก่าๆว่าจบแล้วหรือว่าออกจากชีวิตหายออกจากชีวิตท่านไปแล้วประมาณนี้นะครับ สิ่งต้องระวังในเดือนกรกฎาคมคือเรื่องของคดีความหรือเรื่องของเอกสารสัญญามีเกณฑ์สูญหายมีเกณฑ์ผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจไปนะครับเดี๋ยว justice ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างต้อง บอกชาวราศีมังกรว่าเดือนนี้ทำอะไรตรงไปตรงมาอย่าซิกแซกถ้าซิกแซกเกรงว่าจะเป็นคดีความท่านจะโดนคดีความดูหางเลขได้นะครับย้ำคำเดิมพื้นๆ basic สำหรับหมอดูอย่าค้ำประกันอย่าเซ็นสัญญาให้ใครและค่อนข้างจะต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบเกี่ยวกับว่าถ้าท่านจะทำอะไรจะทำธุรกรรมทางการเงินจะทำธุรกิจทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องชื่อท่านเองนะครับ ยุคนี้ไม่ปลอดภัยนะคนหวังจะเขาเรียกว่าหวังจะหากินทางนี้เยอะมิจฉาชีพก็ค่อนข้างพอสมควรเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะครับไพ่5เหรียญขึ้นมาบอกสถานการณ์ทางการเงินของคู่ของท่านเองหรือคู่สัญญาที่ทำกันอยู่ตอนนี้ค่อนข้างจะฝืดเคืองเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งลงอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคู่ท่านหรือว่าแฟนของท่านเองอาจจะมีภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงินท่านต้องช่วย support อันนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะค่อนข้างจะ ขัดสนทางการเงินสำหรับคู่นะไม่ใช่ตัวท่านนะ เร็วๆนี้อาจจะได้มีโอกาสไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักหรือมีท่านบางคนผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านบางคนบวชเป็นพระภิกษุนะครับก็ได้มีโอกาสโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะครับหรือว่าที่ทางที่ดินมรดกของท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้น้ำคุ้มครองท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับมีโอกาสนะเพราะไพ่ เดือนนี้ของชาวราศีมังกรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท่านเองจะได้เจอจะได้รับนะครับผม ต่อไปสุภะครับท่านจะได้รับความเมตตาเห็นเข้าอกเข้าใจจากเจ้านายผู้ชายผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายค่อนข้างจะสนับสนุนตัวท่านเองไฟเขียวในโปรเจกต์ทุกอย่างนะครับถ้าท่านอยู่ในที่ทำงานเองโปรเจกต์ทุกอย่างที่ท่านยื่นเสนอไปหรือยื่นขอไปค่อนข้างจะไฟเขียวค่อนข้างจะมีคนเล็งเห็นความสำคัญของคุณและค่อนข้างจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณเยอะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับส่วนเรื่องการงานเองนี่สบายๆขึ้นมาบอกเลยเห็นไหมเจ้านายผู้หญิงเจ้านายผู้ชายเอ็นดูแล้วงานสบายๆนะครับแต่ว่าเน้นงานเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษงานที่ทำอะไรต้องทำอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงงานแม่บ้านแม่เรือน งานที่ขายของเกี่ยวกับแม่บ้านแม่เรือนงานลักษณะนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนำความสำเร็จให้ท่านดีหรือใครที่ทำงานปกติงานที่ไม่ใช่อย่างที่ผมกล่าวมาเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเดือนนี้สบายๆเลยยิ้มได้นะครับ สำหรับคนที่รองานอยู่ชาวราศีมังกรอาจจะต้องได้งานเล็กๆอย่างที่ผมบอกได้ part time job ไปทำเพื่อรองานใหญ่ก่อนอาจจะต้อง พึ่งหาเขาเรียกเข้าหาผู้ใหญ่นะจึงจะดีนะครับลาภะขึ้นมาแล้วนะครับหนี้สินเก่าๆหรือภาระเก่าๆของท่านจะได้รับการคลี่คลายจะหมดไปนะชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะได้รับการปลดล็อกหรือที่ตึงมืออยู่ก็จะคลายขึ้นนะครับ2เหรียญขึ้นมาบอกงี้นะครับสุดท้ายวินาศขึ้นมาว่าเตือนท่านว่าอย่าล่าใจอย่าสบายใจมากพยายาม เขาเรียกว่าอย่าขี้เกียจจนเกินไปพยายามดิ้นรนซะหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับอย่าเรียกว่าอย่ากอดอกสบายอกสบายใจมากนะครับแล้วก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีโดยรวมชาวราศีมังกรไม่ได้มีอะไร เขาเรียกว่าไม่ได้มีอะไรแบบ ผิดมากไม่ได้มีอะไรแบบแย่มากหรืออาจจะยังไม่สุดมากแต่ว่าเดือนนี้ใช้คำว่ามีเสน่ห์นะ10เหรียญขึ้นมาธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านหรือการซื้อรถซื้อบ้านขายรถขายบ้านไปได้ดีมากนะครับโอเค ไพ่แสงสุขขึ้นมาเห็นไหมทำอะไรทุกอย่างต้องใช้หัวใจทำนะทำด้วยใจนะชาวราศีมังกรในเดือนนี้ขึ้นไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าทำด้วยใจแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับผม ไพ่นี้จะมีคนให้กำลังใจท่านจะมีคน FC เยอะจะมี FC นะชาวราศีมังกรช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายนี่สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยชาวราศีมังกรนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับไพ่ยิบซี by หมอเจด้วยนะครับ สวัสดีครับ